ความรู้สึกจากส่วนลึกอันเป็นเครื่องหมายของรักแท้ ไม่ใช่หวานแหววเกินเกิน ไม่ใช่รู้ใจแต่แรกคบ แต่เป็นกันเอง ไม่ต่างจากคนในครอบครัว คนมักอยากรู้ว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้น คือรักแท้หรือรักเทียม ไม่รู้จะดูอย่างไร เอาอะไรเป็นตัววัดกันแน่ บางคนบอกให้ดูความรู้สึกที่ใช่ เหมือนคู่แท้ที่พลัดพรากมาพบกันใหม่ บางคนบอกให้ดูความรู้สึกเป็นเพื่อน เหมือนคนคุยกันได้ทุกเรื่องไม่ต้องพรางตัว เพื่อจะรู้ได้จริง คุณต้องจำแนกให้ถูกว่า ความรู้สึกแบบไหนอายุสั้น ความรู้สึกแบบไหนอายุยืน ยอมรับเถอะว่า ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ส่วนใหญ่ ให้แค่ความรู้สึกชั่วคราวตามเหตุปัจจัย เพื่อนร่วมชั้นเมื่อเลื่อนชั้น ยังรู้สึกว่าเป็นเพื่อนได้แค่ไหน เพื่อนร่วมเที่ยวเมื่อหมดเวลาเที่ยว ยังรู้สึกอยากอยู่ด้วยกันต่อหรือเปล่า เพื่อนร่วมงาน เมื่อไม่มีงานที่ทำด้วยกัน ยังรู้สึกว่าคุยกันได้อีกกี่เรื่อง เพื่อนสนิท เมื่อเกิดเรื่องแรงพอจะแตกแยก ยังรู้สึกมองหน้ากันสนิทอยู่หรืออย่างไร รักแรกพบ เมื่อคบกันจริงนานไป ยังรู้สึกสุดพิศวาสเหมือนแรกรักได้ไหม แต่มีความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง ที่ยังคงอยู่ตรงนั้นไปจนตาย นั่นคือ ความรู้สึกแบบครอบครัว ถึงไม่ได้เที่ยวไม่ได้มีงานร่วมกัน หรือกระทั่งไม่ได้คุยกันสักเท่าใด ก็ยังรู้สึกว่าเป็นคนในครอบครัวอยู่ดี ความเป็นเพื่อนหรือความเป็นคนรัก ให้อย่างไรก็รู้สึกว่าสมมุติขึ้นชั่วคราว หมดเหตุให้อยากสมมุติเมื่อไหร่ ก็กลับไปเป็นคนแปลกหน้าเมื่อนั้น แต่ถ้าเป็นคนในครอบครัวแล้วก็ คุณจะไม่ต้องคิดมากมาแต่แรก เพราะรู้สึกถึงรากแก้วที่ใหญ่เกินถอน ต่อให้พยายามคิดว่าเป็นอื่น อย่างไรก็ไม่รู้สึกเป็นอื่นอยู่ดี ทั้งนี้ความรู้สึกเป็นคนในครอบครัวนั้น ไม่ใช่จะต้องนับกันที่สายเลือดท่าเดียว พ่อแม่ลูกหรือพี่น้องท้องเดียวกัน ถ้าประพฤติเหมือนเป็นคนละพวกกันทุกวัน ก็ให้ความรู้สึกแปลกปลอมเป็นอื่น อยากมองกันด้วยสายตาเย็นชา ไม่ต่างจากคนแปลกหน้าที่ต้องระแวงกันได้ แต่กับบางคนนอกบ้านนอกตระกูล ถ้าเข้ากันได้มีน้ำใจเกื้อกูลกันสม่ำเสมอ ก็อาจให้ความรู้สึกสนิทแน่นแฟ้น และทำให้นึกถึงคำว่าคนในครอบครัว ได้ยิ่งกว่าผู้มีสายเลือดเดียวกันเสียอีก ถ้ามีพ่อแม่พี่น้องเป็นรากฐานความสุขอยู่ก่อน คนเราจะวัดความรู้สึกตัวเองได้ง่ายขึ้น เมื่อพาคนรักมาพบครอบครัว แล้วรู้สึกเข้ากันได้เป็นอันหนึ่งอันเดียว เรากับเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอยู่แล้ว อันนั้น มีแนวโน้มสูงว่าเป็นรักแท้ ในความหมายที่เป็นสัมพันธภาพยั่งยืน ต่อให้ภายหลังทะเลาะเบาะแว้งเลิกรากันไป ก็จะยังมีใจรู้สึกเหมือนคนในครอบครัวต่อได้ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันต่อได้ ไม่ต่างจากญาติสนิท สรุปคือ ถ้าจะถามหารักแท้ อย่าวัดใจตัวเองด้วยความรู้สึกวูบวาบอันใด แต่ให้วัดจากความรู้สึกที่ยั่งยืน โดยถามคำเดียวสั้นๆว่าเขาหรือเธอ ให้ความรู้สึกเหมือนคนในครอบครัวหรือเปล่า หรืออย่างน้อย นึกภาพของการช่วยกันสร้างครอบครัวออกไหม ภาพที่คุณอยากหนีร้อนมาพึ่งเย็น ภาพที่คุณอยากหนีความเหน็บหนาวมาหาความอบอุ่น ภาพที่คุณอยากหนีคนแปลกหน้ามาอยู่กับคนคุ้นเคย และถ้าไม่โกหกตัวเอง ยืนยันกับตัวเองว่าใช่คนในครอบครัวแน่ ก็อย่าประมาท อย่านึกว่าคนในครอบครัว คือคนที่ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องถนอมน้ำใจกัน ตรงข้าม ต้องนึกถึงครอบครัวที่อบอุ่นเป็นสุข แล้วจะรู้ว่า เขาคิดถนอมน้ำใจกันทุกวัน ไม่ใช่เอาแต่ใจตัวกันไม่เลิก